รายงานฉบับสมบูรณ์ของทุนวิจัยที่สกสวเนี่ยให้กับนักวิจัยทั้งหลายอะค่ะมีอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าฉบับ e-library ก็จะรวบรวมรายงานฉบับสมบูรณ์จริงๆ e-library มันเป็นระบบที่สกสวเขามีไว้อยู่แล้ว ทุกคนที่อยากจะทราบว่างานวิจัยในประเทศไทยมีอะไรบ้างก็เข้าไป search ดูได้ แต่คราวนี้พอ search มาปุ๊บมันเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์เนาะเปิดมาก็ต้องมานั่งอ่านรายละเอียดทั้งหมดถึงจะเข้าใจ
หลักๆของการค้นหาปกติเราจะค้นหาด้วย keyword ถูกไหมฮะแต่ว่าบางครั้งเรายังไม่เห็นภาพรวมของเอกสาร สิบ ปี หรือว่างานวิจัย สิบ ปีเนี่ยทั้งหมดในภาพรวมเนี่ยจะมีโครงสร้างแบบไหน มีการเกาะกลุ่มอย่างไร งานวิจัยเราทำมาเยอะละ search เจอทุกอย่าง แต่คำถามคือไอ้ knowledge ที่เรามีกับปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันจะไป matching กันยังไง ตอนแรกที่เราไปรับโจทย์เนี่ยผมผม stun ประมาณเดือนหนึ่งฮะในข้อเสนอจะเป็นลักษณะว่าตัดคำ text summarization หรือสรุปบทความฮะและยากสุดฮะก็คือสรุปองค์ความรู้ของประเทศ ก็จะเอา knowledge เนี่ยไปยกให้กับเอกชน หรือว่าผู้ประกอบการที่จะเอาเทคโนโลยีเราไปใช้เนี่ยอย่างไร เราก็เลยต้องหาวิธีที่จะสื่อองค์ความรู้ของทั้งประเทศเนี่ยให้อยู่ในภาพภาพเดียว พอเซตโจทย์ได้ปุ๊บเราก็เริ่มใช้วิธีในการดึงภาพออกมาจากฐานข้อมูลที่เป็น text เราได้รับ input จาก e-library ใช่ไหมก็เป็นฐานข้อมูลวิจัยประมาณ สองหมื่น เรื่องเป็น พี ดี เอฟ ซะส่วนใหญ่ก็ต้องแปลงจาก พี ดี เอฟ ให้กลายเป็นเป็น text ก่อน แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องสระอำหายไป หรือว่าวรรณยุกต์ต่างๆหายไป
ก็ระบบนี้ก็จะ ช่วยช่วยสรุปความให้โดยอัตโนมัติ ก็คือเหมือนกับช่วยอ่านให้เราอะแทนที่เราต้องอ่าน ยี่สิบ หน้าเขาอ่านให้แล้วเขาก็สรุปเป็นสั้นๆให้เรา เวลาที่เราสืบค้นข้อมูลก็จะเข้าใจได้เร็วขึ้น
สรุปสั้นๆก็คือเราจะเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นเวกเตอร์ก่อน ได้ พี ดี เอฟ มาทำให้กลายเป็น text ได้ text ออกมาทำให้กลายเป็นเวกเตอร์ใช้เวกเตอร์นี้ใส่ใน Machine Learning จากหมื่น dimension ลดลงเหลือสอง dimension แล้วก็ plot ลงเป็นกราฟฮะงานของเราเนี่ยจัดกลุ่ม document ตามความหมาย ถ้ามีกลุ่มคำที่มีลักษณะใกล้กันก็ assume ว่า document นี้อยู่ในหมวดเดียวกัน
จะโชว์ให้เห็นเลยว่างานวิจัยที่ผ่านมาเนี่ยให้งานวิจัยไปในแนวไหนกันบ้าง แล้วมันมีงานวิจัยเป็นกลุ่มไหนบ้าง ระบบทำให้โดยอัตโนมัติจัดกลุ่มให้เลยคำว่าปัญญาประดิษฐ์นะคะ ชื่อมันตรงๆเลย เรากำลังประดิษฐ์ปัญญา ปัญญาแบบไหน ปัญญาเหมือนที่มนุษย์มี มนุษย์ฉลาดเพราะเรียนรู้ ทำไงให้ระบบมันสามารถ learning ได้นะคะ นี่ก็เป็นที่มาของการที่เราเอาสองส่วนก็คือ reasoning กับ learning มาใส่ในระบบที่เราทำอันนี้ ประเทศเราเนี่ยเราเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเป็น digital transformation เริ่มเก็บข้อมูลทุกอย่างให้เป็นดิจิทัลนะคะ ข้อมูลของเราเนี่ยอย่างที่บอก Open Data มันคือ พี ดี เอฟ มาอย่างเงี้ยมันยังไม่ใช่ Open จริงๆ มันยังทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คิดว่าหลายๆ องค์กรผู้บริหารหลายๆ ท่านก็เริ่มสนใจทางศาสตร์นี้กันอยู่ เพราะว่า Data Science เนี่ยมันคือนำเอาวิทยาการทางด้าน เอ ไอ คณิตศาสตร์ สถิติ programming เนี่ยเข้ามาบูรณาการ
งานวิจัยนี้เอาเอาไปประยุกต์ใช้ที่อื่นยังไง ในเนื้องานจะมี สอง เรื่องก็คือ หนึ่ง เรื่องคือเป็น เอ็น แอล พี เป็นการประมวลผลเรื่องเรื่อง document เรื่อง text แต่ว่ามันจะมีอีกด้านหนึ่งที่ใช้ในการลดจำนวนข้อมูลให้มิติของข้อมูลให้ให้เล็กลง เราสามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลายมากเลย เมื่อไรก็ตามที่เราบอกว่าในกลุ่มข้อมูลเหล่านี้มีการจัดกลุ่มอย่างไรเนี่ยเราหยิบใช้ dimension reduction ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น องค์กรวิจัยเนี่ยเขาจะรู้ว่าที่ที่ผ่านมาเราทำอะไรมาแล้วบ้างแล้วมีอะไรที่เราแข็งแรงใช่ไหมควรจะเน้นอันที่เราแข็งแรงเอาไปลงทุนต่อเพราะมันจะได้มี competitiveness แต่มันก็จะมีเรื่องที่จำเป็นที่เราไม่ถนัดแต่เราต้องทำเหมือนกันเป็น infra พื้นฐานของประเทศ เราเห็น สองสาม อย่างที่ยังไม่ค่อยมีเรื่องคอมพิวเตอร์ไม่มีเรื่องธุรกิจไม่ค่อยมีฮะหรือว่าคนที่เป็นนโยบายของภาครัฐก็ต้องรู้ว่าประเทศเราถนัดอะไรทีมเราถนัดอะไรเราถึงรับงานประเภทนั้น เช่นเราเราถนัดทางด้านวัสดุศาสตร์ แล้วก็ควรจะเป็นประเทศที่ผลิตวัสดุวัสดุศาสตร์ของโลก ส่วนเอกชนเอกชนเขาก็ต้องเข้ามาดูระบบ แล้วก็รู้ได้ว่าฐานข้อมูลที่สำคัญอาจารย์ที่คนที่เก่งเรื่องนี้หรือว่า material ในประเทศเนี่ยทำอะไรได้บ้างเนี่ยก็ก็สามารถสืบค้นได้บ้าง